อือหือ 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 รังผึ้งมิ้ม หลังบ้าน บนต้นมะกรูด ได้ไหมจะได้ไหม นี่ได้มาแล้วครับผม มาแบบสวยๆ โอ้โหกิ่งมะกรูดนะครับ มาอยู่กับไม้หนามซะด้วย รังก็ขนาดพอดีเลยครับ สำหรับรังมิ้มหรือว่าผึ้งขนาดเล็ก สายพันธุ์นี้นะครับ จะเป็นผึ้งตัวเล็กๆแบบนี้เลย
รอกนะ ไปไม่เลย
อะไรครับ อือหือ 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 หลังจากที่เรา ได้ทำการ ปล้นเสบียงครั้งนี้ ก็ได้ หัวน้ำหวานที่ค่อนข้างใหญ่ครับผมกับรัง ตัวอ่อนที่ ขนาด เกือบเท่าฝ่ามือครับผม ใหญ่กว่าฝ่ามือไป นิดนึง แบบนี้เลย คั้นน้ำผึ้งสดๆหลังจากที่ไปเก็บ มาเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับโอ้โห เยิ้มเลย เยิ้มเลย น้ำผึ้งหวานๆจากธรรมชาติ ผึ้งป่าไม่ใช่ผึ้งเลี้ยง น้ำตาลจากธรรมชาติ กลิ่นหอมมาก คั้นกันแบบสดๆ ก็จะเตรียมถ้วยแล้ว
นี่ไม่ได้กัน